ในวันนี้นะคะ ถ้าเราเนี่ยตัดสินใจจะทำธุรกิจเนี่ยเราต้องเข้าใจในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องการเงินก่อนเนาะ เรื่องแรกเลยเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการแยกกระเป๋าเงินของเราออกเป็นสองกระเป๋า กระเป๋าแรกคือกระเป๋าของการใช้ส่วนตัว กระเป๋าที่สองคือกระเป๋าเงินทุน ซึ่งเราเนี่ยควรจะแยกไว้ต่างหาก เพื่อที่จะได้รู้ว่าเงินที่เราจะเอาไปลงทุนเนี่ยเอาไปลงทุนแล้วได้กำไรเท่าไหร่หรือขาดทุนเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น เอากระเป๋าเงินทุนไว้ ห้าหมื่น บาท เราลงทุนไป หนึ่งหมื่น ได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สองพัน บาท เมื่อไหร่ที่เราขายของได้หมด เอาเงินทุน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเก็บเข้ามาเข้ากระเป๋าเงินทุน ฉะนั้นเงินทุนเราก็จะอยู่เท่าเดิม ส่วนกำไร สองพัน บาท ก็เอาไปไว้กระเป๋าที่เป็นกระเป๋าค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะคะ หรือจะเอาไปเก็บไว้ในกระเป๋าออมทรัพย์หรืออะไรก็ได้ ในวันนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าใครก็ตามที่ไม่ได้มีเงินเดือนประจำหรือไม่ได้เป็นพนักงานประจำเนี่ยการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเนี่ยเป็นไปได้ยากมากเลย วันนี้ Rabbit Cash เรามีความเข้าใจในปัญหานี้เป็นอย่างดีนะคะ เราเลยมีสินเชื่อนาโนเพื่อไว้สำหรับผู้ประกอบการรายย่อยที่สามารถจะเบิกถอนได้ตลอดเวลาผ่านโมบายแอปของ Rabbit Cash เสมือนว่ามีกระเป๋าเงินทุนอยู่กับตัวเขาตลอดเวลา เมื่อไหร่ที่ต้องการเงินทุนก็มาเบิกถอนได้ การเบิกถอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีค่าธรรมเนียมใดๆ ค่าธรรมเนียมที่มีอย่างเดียวก็คือดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นจากสินเชื่อนี้นะคะ ซึ่งก็มีอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน อันนี้อยากให้ผู้ประกอบการรายเล็กๆ หรือว่าคนที่ต้องการจะทำธุรกิจในเบื้องต้นเนี่ยใช้กระเป๋าเงินทุนของ Rabbit Cash ให้เป็น และเราจะมีเงินทุนในการทำธุรกิจเนี่ยตลอดไป วันนี้ Rabbit Cash เราจะสนับสนุนทุกความฝันของผู้ประกอบการรายย่อย กล้าโดดไกลไปด้วยกันกับ Rabbit Cash กระเป๋าเงินทุนออนไลน์